The Flash ช่วยชีวิต Nightwing ในเหตุการณ์นี้มีคนหมายจะเอาชีวิต DickGrayson โดยเฉพาะ คนนั้นคือ Blockbuster เขาได้จ้างมือปืนไปเก็บ DickGrayson ตอนที่กำลังเปิดมูลนิธิอันใหม่ของอัลเฟรด มือปืนที่คิดจะยิงเขาเนี่ยถูกเหล่าสาวๆของกลุ่ม Titans จัดการได้ แต่มันดันมีมือปืนอีกคนหนึ่งที่รอยิง DickGrayson อยู่ ซึ่งเขาก็ได้ลั่นไกไปแล้ว โชคดีที่มีคนมาช่วยดิกได้ทัน คนนั้นก็คือ WallyWest The Flash นั่นเอง เขาช่วยเสร็จก็ถามดิกว่าพร้อมลุยไหม เพราะงานนี้เนี่ยยังไม่จบ มันไม่ได้มีแค่มือปืนแน่ๆ ดิกตอบว่าไม่ เพราะตอนนี้เนี่ยชุดไม่ได้อยู่กับเขา วอลลี่เลยต้องพาดิกเนี่ยไปเอาชุดใหม่ซะก่อน โดยการพาดิกขี่หลัง แล้วรีบวิ่งไปหา MrTerrific เลย เพื่อเอาชุดใหม่ของเขา ดิกเห็นชุดใหม่ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอึ้งมาก ดิกขอบคุณวอลลี่และ MrTerrific ที่ช่วยกันสร้างชุดของเขาให้ ส่วนที่งานเปิดตัวมูลนิธิเนี่ยที่นั่นก็ถูกพวกตัวกี้กี้ถืออาวุธคุมไว้หมด ซึ่งก็คุมได้ไม่นาน เพราะ Nightwing กับ TheFlash เนี่ยได้เข้ามาจัดการพวกมันแล้ว รวมไปถึงกลุ่ม Titans ด้วย พวกเขาได้ร่วมมือกันจัดการมือปืนทั้งหมดภายในไม่กี่อึดใจ แล้ว Raven ก็พาไปหาต้นตอของการว่าจ้างครั้งนี้ ซึ่งก็คือ Blockbuster เหล่า Titans ได้มาเตือน Blockbuster ว่าอย่าให้มีครั้งที่ 2 ในการลอบสังหาร DickGrayson และพวกเขาก็จากไป แต่ Blockbuster เนี่ยยังไม่เข็ด เขายังคงอยากจะว่าจ้างการสังหาร DickGrayson ต่อ ซึ่งคืนนั้นก็มีคนส่งข้อความเตือนดิกว่าตึกที่เขาอยู่ตอนนี้เนี่ยจะโดนบึ้ม เขารีบตื่นจากเตียงทันที แล้วก็เตือนคนที่อาศัยอยู่ในตึกทุกคนว่าให้รีบออกจากตึกเดี๋ยวนี้ ส่วนดิกเนี่ยเขาได้เปลี่ยนเป็นชุด Nightwing แล้วก็ไปช่วยเหลือคนหูหนวกในตึก ซึ่งตอนนั้น Oracle เนี่ยก็เตือน Nightwing ว่ามีโดรนเนี่ยยิงจรวดมาทางตึกของเขาแล้ว Nightwing รีบทำลายหน้าต่างพร้อมพาชายหูหนวกออกจากตึกทันที แล้วจรวดก็ระเบิดตึกทิ้งไปเลย ในคืนนั้นเองเนี่ยที่บ้านของวอลลี่ ตอนนั้นก็มีคนส่งข้อความมาหาภรรยาของวอลลี่ บอกว่ามีการโจมตีที่ Bludhaven ตึกที่ DickGrayson อยู่โดนเต็มๆ เมื่อวอลลี่รู้ว่าดิกมีอันตราย เขารีบออกจากเตียงนอนทันที เพื่อวิ่งไปช่วยเพื่อนรักของเขา วอลลี่พยายามหาดิกจากเศษซากของตึกที่พังลงมา มือเขาถลอกหมดเลย แต่เขาไม่สน สนแค่ว่าดิกปลอดภัยไหมเท่านั้น แล้วเขาก็โล่งใจเมื่อมองไปอีกทางหนึ่งแล้วเจอกับพี่ดิกที่ปลอดภัย วอลลี่เนี่ยรีบเข้าไปกอด Nightwing ทันที เขาดีใจที่เพื่อนรักของเขายังอยู่ Nightwing ได้คุยกับแฟลชว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยมันคิดจะเก็บเขาโดยเฉพาะ แฟลชเลยเสนอแผนไปว่าทำให้ DickGrayson เนี่ยหายตัวไปไหม เพราะการโจมตีทั้งตึกเพื่อจัดการ DickGrayson คนเดียวเนี่ยแบบนี้มันอันตรายมากๆ Nightwing ก็เห็นด้วย เขาเลยคิดจะไป Gotham แฟลชก็เลยต้องเตือนไปอีกครั้งว่า Gotham เนี่ยมันคือเมืองที่พวกศัตรูจะไปหาอันดับ 2 เลยนะแฟลชเลยจัดการให้เขาพา Nightwing ไปที่บ้านของเขาแบบทันทีทันใดวอลลี่ก็เตือนให้ดิกเนี่ยพักผ่อนไปเถอะตอนนี้เนี่ยปลอดภัยแล้วแล้วดิกก็ยังไม่ได้นอนดีๆมาหลายวันแล้วด้วยถือโอกาสนี้หลับแบบสบายๆไปเลย แล้วพี่ดิกเนี่ยก็ได้นอนหลับแบบเต็มอิ่มในบ้านของ WallyWest ไปเลย